สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้าน มื้อนี้จ้าพี่น้อง พาพี่น้องมากินยำแมงกะพรุนน้ำมันงาเนาะจ้าพี่น้อง อุ้ย เทื่อแรกเด้อจ้า หอมหอมจ้าพี่น้อง โตบักใหญ่ นี่จ้าพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดของเฮาเนาะจ้า ใส่ครกมาเลยจ้าพี่น้องมื้อนี้ โตใหญ่ใหญ่ ป๊าด น้ำมันงาจ้าพี่น้อง จุ่มลงไป บ่เว้าหลายเด้อจ้าพี่น้อง หิวแฮง กรุบแฮง โตใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง จิ้มลงไป ครกไปได้มื้อนี้ ขออนุญาตพี่น้องด้วยจ้ะ เฮ็ดเองเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่มาก เกี่ยวข้าวจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลมก็แฮงแฮง ข้าวตัวใดมันก่อยเนาะจ้ะพี่น้อง แฮ่งล้มลงคัก ข้าวหยุ่งเบิด หอมน้ำมันงาจ้ะพี่น้อง กรุบๆ ถ้าไผที่บ่เคยกินแบบกุ้งเนาะจ้ะ แนะนำว่าให้พี่น้องใส่น้ำมันงาหลายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง กับงาคั่วนี่ เอาไปคั่วซะก่อน มันสิมีกลิ่นเฉพาะโตของแมงกะพรุนเนาะจ้ะพี่น้อง มันมีกลิ่นอยู่ บ่ค่อยมักคือกันจ้ะพี่น้อง กลิ่นเพิ่น แต่พอเราเอามาใส่น้ำมันงา มันหอมไหมจ้ะพี่น้อง บ่ได้กลิ่นเลย เผ็ดอยู่เด้เนี่ย ป๊าด แซ่บจ้ะพี่น้อง กรุบๆ คักๆ จุ่มลงไปในครกนี่เนาะ อันนี้บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นผักหยังเด้อจ้ะ มันสิกลิ่นคล้ายๆ อันใบมิ้นท์เนาะจ้ะ ผักเสริมไหม โอ้ เผ็ดอยู่เด้อนี่ เทื่อก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ซื้อมารอบแรกนะจ๊ะ ว่าสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ บ่ได้อ่านนะจ๊ะพี่น้อง คิดว่าไปแช่ช่องแข็งดีกว่า เพราะว่ายังบ่ได้กิน ปรากฏว่า โอ๊ย เอ้า ปรากฏว่าหดจ้ะพี่น้อง พอไปอ่านเบิ่ง เขาบอกว่า ถ้ามาฮอดนี่ให้ล้าง ล้างแล้วใส่น้ำอันใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ฝาปิดไว้ ใส่น้ำพร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำอันใหม่นะ ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่ช่องฟรีซ กุ้งน่ะใส่ช่องฟรีซมันละหดเบิดจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ความบ่ได้อ่านของเจ้าของเนาะ มีฮอดยอดกระเฉด จากแมงกะพรุนตัวใหญ่ๆ นะจ๊ะพี่น้อง เหลือตัวน้อยๆ ถ้าใส่ช่องฟรีซเนาะ แล้วมันก็เวลาลวกมันก็จะแข็งพร้อมจ้ะพี่น้อง มันสิเป็นจังซี่เนาะจ้ะ ใช่จ้ะ มันจะเป็นกระโดกกระเดกแข็งๆ เข้มข้นมาก แมงกะพรุนที่ว่าเพิ่นเอาไปดองอันซีอิ๊วแม่จ้ะพี่น้อง ซีอิ๊ว เว้าไทยบ่ท่อง มันก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง กรุบๆ นะจ๊ะ แบบนี้ก็คัก แผ่นใหญ่แฮงอยู่ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวจ้ะพี่น้อง ไคแน่แต่มันลม ลมก็ดีอยู่จ้ะพี่น้อง มันเย็นเนาะ แต่ว่าข้าวมันล้ม มันก่อยง่าย ก่อยเร็ว สำหรับไผบ่เคยกินเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิกรุบๆ หอมน้ำมันงา เผ็ด เปรี้ยวหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะ อันนี้ก็ใส่คือกันจ้ะพี่น้อง ซอสหอย น้ำตาล ซอสปรุงรส น้ำมันงา พริกเผาเนาะจ้ะ สูตรกะเบิ่งในอันโตโตจ้ะพี่น้อง กับแอปแดง แซ่บ กรุบๆ เพลินๆ จ้ะพี่น้อง เอาละจ้ะ สำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะ ยำแมงกะพรุนน้ำมันงาเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ เลยเนาะจ้ะ เบิ่งสีสันเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาเป็นครกเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะไผมักกะฝากพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจ้ะเนาะ มื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ